กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ยในความหมายทางการแพทย์ก็คือกล้ามเนื้อเนี่ยไม่มีกำลังในการเปิดตานะครับจริงๆปัญหาเนี้ยมีสาเหตุอยู่จะมีอยู่2ประเภทประเภทที่เป็นทุกกล้ามเนื้อหรือว่าเป็นกล้ามเนื้อหลายๆอันเขาเรียกว่าเป็นโดยทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้จะเป็นกลุ่มที่เป็นโรคที่ใช้ยารักษากลุ่มใหญ่ๆที่เราเจอก็เป็นกลุ่มที่เป็นพวกที่เราเรียกว่าพวก MG หรือพวก Myasthenia gravis พวกนี้บางทีมันมีอาการที่กล้ามเนื้อที่ตาเหมือนกันก็ทำให้ลืมตาไม่ขึ้นกับอีกอันนึงมีปัญหาบ่อยๆแล้วเจอก็คือกล้ามเนื้อมีการเจริญเติบโตไม่ดีตั้งแต่กำเนิดมีการเจริญเติบโตที่ไม่สมบูรณ์ทำให้ตัวกำลังของตัวกล้ามเนื้อเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไม่เต็มที่ก็ลืมตาไม่ขึ้นในสาเหตุที่2เนี่ยเป็นอันที่ส่วนใหญ่ต้องใช้การผ่าตัดแก้ไข อันนี้ก็เป็นปัญหานะครับเพราะว่าจริงๆก็มักจะมีคนพูดว่าเอ๊ะเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะอันนี้หมออยากให้วิธีสังเกตง่ายๆนะครับดูที่ตาดำเราคนปกติเนี่ยเปลือกตาเนี่ยจะคุมตาดำลงมาเนี่ยประมาณสักถ้าเป็นตาดำกลมๆเนี่ยเปลือกตาจะคุมลงมาเนี่ยประมาณสักไม่เกิน1 ใน 3ของตาดำปริมาณของการคุมประมาณเนี่ยเราถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติเมื่อไหร่ก็ตามที่เปลือกตาเราคุมลงมามากกว่า1 ใน 3อาจจะคุมถึงครึ่งหนึ่งหรือว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งลักษณะพวกนี้ให้สงสัยว่ามีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง ได้ครับเดี๋ยวหมอจะอธิบายคร่าวๆเพราะว่าอันนี้เราต้องมาอธิบายเรื่องพยาธิสภาพก่อนว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรอย่างที่หมออธิบายเบื้องต้นเมื่อกี้นี้ว่าสาเหตุมันเกิดจากการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อที่มันไม่สมบูรณ์หมอเปรียบเทียบเหมือนกับจากเดิมที่สมมุติว่ามีทีมชักเขย่อเนี่ยถ้าปกติ full team มันต้องมี10คนอะไรเงี้ยปรากฏว่ามันหายไปครึ่งหนึ่งหรือหายไป 6-7 คนเหลือ 6-7 คนเงี้ยการดึงเชือกเนี่ยมันก็จะไม่สมบูรณ์วิธีก็มี2อันก็คือ1เราต้องเพิ่มคนเข้าไปในทีมนั่นคือหมายถึงต้องทำให้กล้ามเนื้อมันมีกำลังมากขึ้นซึ่งโดยทางเทคนิคเนี่ยทำไม่ได้เพราะมันเจริญไปแล้วแต่โดยการผ่าตัดเราอาจจะใช้กล้ามเนื้อตัวอื่นมาช่วยบวกทดแทนเพิ่มกล้ามเนื้อขึ้นมาได้เพิ่มแรงขึ้นมาได้วิธีที่อีกวิธีหนึ่งก็คือภาษาชาวบ้านเรียกว่าเป็นการโกงนะครับหรือว่าทิกกี้ก็คือการทำให้เชือกมันสั้นลงเมื่อเชือกสั้นลงโอกาสที่เราจะดึงมันก็ง่ายขึ้นอันนี้เป็นวิธีที่เราใช้มากที่สุดดังนั้นถ้าสรุปเนี่ยวิธีการแก้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงก็จะมี2แบบคือ1ทำให้กล้ามเนื้อมันสั้นลงเพื่อทำให้ตาเปิดง่ายขึ้นการทำให้กล้ามเนื้อสั้นลงมี2วิธีคือ1เย็บมาซ้อนกันการซ้อนกันเชือกเมื่อซ้อนกันก็สั้นลงหรือไม่งั้นก็คือตัดเชือกนั้นทิ้งเลยแล้วเย็บใหม่โดยส่วนใหญ่วิธีที่เรานิยมเรามักจะนิยมใช้ทำให้มันซ้อนกันมากกว่าเพราะว่าเป็นวิธีที่ถ้ามีการแก้ไขอีกทีเนี่ยมันจะง่ายกว่าแต่ถ้าเราตัดทิ้งไปแล้วเนี่ยอันเนี้ยมันสั้นแล้วสั้นเลยแก้ไขไม่ได้ส่วนวิธีที่หมอบอกตั้งแต่ต้นที่บอกว่าเราจะเพิ่มคนที่มาช่วยในการดึงได้ยังไง เนื่องจากมันเจริญเติบโตมาเป็นปกติมันเหลือแค่นั้นอยู่แล้วเราจะทำให้กล้ามเนื้อให้คนมันเพิ่มขึ้นยังไงคือเราใช้กล้ามเนื้ออื่นมาเสริมอันนี้โดยส่วนใหญ่ที่เราใช้เนี่ยตรงแถวเปลือกตาเราจะใช้กล้ามเนื้อคิ้วครับมาช่วยในการดึงเราจะสังเกตว่าคนที่เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเวลาเขาพูดหรือเขาลืมตาเนี่ยคิ้วเขาจะเลิกขึ้นสูงกว่าอีกข้างหนึ่งข้างที่ปกติเหตุผลเพราะว่ากล้ามเนื้อคิ้วมันพยายามช่วยดึงให้เปลือกตาเปิดขึ้นดังนั้นเราก็จะใช้กล้ามเนื้อตัวนี้แหละมาช่วยในการทำให้ตาเปิดมากขึ้นก็จะมีอีก2วิธีคือ1อาจจะหาเคเบิลหรือสลิงทำการ connect ระหว่างตัวกล้ามเนื้อคิ้วไปกับที่เปลือกตาเพื่อให้มันดึงร่วมกันหรือวิธี2คือย้ายจุดเกาะของกล้ามเนื้อคิ้วลงมาเกาะที่เปลือกตาเลย จริงๆในทุกการผ่าตัดก็มีความเสี่ยงอยู่นะครับจริงๆอย่างที่ผมพยายามอธิบายก็คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเลือกวิธีที่ง่าย simple และสามารถแก้ปัญหาให้คนไข้ได้มากกว่าหรือเป็นวิธีที่ถ้าต้องมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขสามารถที่จะกลับไปที่จุดเดิมได้หรือถ้าไม่ได้ที่จุดเดิมก็ไม่ได้สูญเสียอะไรมากนะครับ ถ้าเป็นวิธีแก้ไขกล้ามเนื้อแบบที่ใช้การตัดทิ้งเช่นตัดตัวกล้ามเนื้อให้สั้นลงอย่างนี้คือเกิดคนไข้บอกว่ามันเปิดมากไปอยากจะให้กลับไปเป็นให้มันน้อยกว่านี้หน่อยไหมได้ไหมก็ไม่ได้แล้วครับเพราะว่านั่นคือตัดแล้วตัดเลยแต่ถ้าเราเป็นใช้วิธีการเย็บซ้อนกันเงี้ยเราอาจจะคลายการซ้อนให้มันน้อยลงก็ทำให้ตามันจากเดิมที่มันอาจจะหลังเกินไปมันก็จะคลายได้ง่ายกว่า พวกนี้เป็นการผ่าตัดฉีดยาชาเฉพาะที่อีกอันนึงวิธีที่ดีที่สุดคือต้องอยู่ในภาวะที่คนไข้รู้ตัวเพราะหลังจากเรามีการเย็บตัวกล้ามเนื้ออะไรเนี่ยเราต้องการเช็คการเปิดตาในทันทีนะครับเราจะไม่นิยมทำคนไข้หลับ 100% ยกเว้นกรณีเดียวคือเวลาเราแก้กล้ามเนื้ออ่อนแรงในเด็กเล็กๆซึ่งเขาไม่สามารถที่จะทำตามคำสั่งเราได้อย่างเงี้ยเราอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องทำโดยการดมยาสลบส่วนการเตรียมตัวอย่างอื่นก็มาตรฐานทั่วไปเช็คว่ามีการแพ้ยาชาไหมก็มีการแพ้ยาปฏิชีวนะที่เราต้องให้หลังผ่าตัดอะไรไหมเท่านั้นนะครับ การพักฟื้นนะฮะเอาเราแบ่งเป็น2อันในเรื่องของแผลที่เกิดจากการผ่าตัดก่อนแผลที่เกิดจากการผ่าตัดเนี่ยเราก็จะตัดไหมประมาณ1อาทิตย์ส่วนการพักฟื้นผลที่หลังจากเราแก้กล้ามเนื้อตาสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับคือมันลักษณะการแก้กล้ามเนื้อตาแล้วเนี่ยอาการบวมหรืออาการที่มีเปลือกตาที่บวมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมากกว่าการทำตาปกติหมายถึงการทำตาสองชั้นดังนั้นเนี่ยระยะเวลาในการกว่าที่เนื้อเยื่อมันจะหายบวมเนี่ยอาจจะใช้เวลามากกว่าส่วนใหญ่ก็อยู่ในช่วง 1-3 เดือนนะครับถึงจะกลับมาเป็นปกติสุดท้ายนี้นะครับคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงถ้าสงสัยหรือว่าคิดว่าตัวเองเป็นมาปรึกษาคุณหมอเฉพาะทางอาจจะเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งเพื่อประเมินว่าเรามีภาวะของกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงไหมนะครับแล้วก็เหมาะสมที่จะใช้วิธีการผ่าตัดรักษาหรือเปล่าครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อให้คนไข้ได้ผลของการรักษาที่สมบูรณ์นะครับ